วันนี้ขึ้นบทความใหม่นะครับ เป็นบทความว่าด้วยเรื่อง decarbonization นะครับ อันนี้เป็นบทความที่เขาบอกว่าเป็น feature feature article นะครับ ก็คือเป็นบทความหลักนะ ของเดือนนี้นะครับ ของ ASHRAE Journal เดือนกรกฎานะครับ July ก็เป็นเรื่องถามตอบนะครับ ว่าด้วยเรื่องของการลดคาร์บอนนะครับ decarbonize built environment นะครับ ก็คือเป็นการลดคาร์บอนนะครับในงานด้านอาคารครับ build built environment แปลตรงตัวก็คือสิ่งแวดล้อมที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ ก็คือภาคอาคารนะครับก็เป็นการถามตอบนะครับ ว่าด้วยเรื่องการลดคาร์บอนในภาคอาคารนะครับ ใน built environment เขียนโดยเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ บทสัมภาษณ์คุณคนนี้นะครับ Paul Torcellini นะครับ อันนี้ก็เป็นจบปริญญาเอกนะครับ เป็น professional engineer นะครับ เป็นวิศวกรที่มีใบประกอบวิชาชีพ เป็น fellow นะครับ ก็คือ เรียกว่าเก่งจนเก่งจนกระทั่งมีคนเสนอให้ได้เป็นสมาชิกขั้นพิเศษนะครับ เป็น fellow member นะครับแปลว่าต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างนี้นะ ก็ถึงจะมี chapter มีคนนำเสนอนะครับ ให้เป็น fellow ขยายความผู้เขียนนิดนึงก่อนนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเป็นวิศวกรหลักวิศวกรอาวุโสนะ ที่ N R E L นะครับ N R E L นะเป็นชื่อย่อของ เป็นตัวย่อของคำว่า National Renewable Energy Laboratory นะครับ ก็เป็นห้องแลบด้านพลังงานหมุนเวียนแห่งชาตินะครับ ของอเมริกาเขานะครับ อันนี้เป็น N R E L ที่อยู่ที่เมืองโกลเด้นรัฐโคโลราโดนะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกของ Subcommittee นะครับ เป็นอนุกรรมการนะครับ ด้าน Product and Service นะครับ ผลิตภัณฑ์บริการนะครับ ของ ASHRAE Task Force นะครับ กองกำลังของ ASHRAE เนาะในเรื่อง Building Decarbonization นะครับ การลดคาร์บอนในอาคาร แล้วก็เป็นประธานของ Standard สองสองแปด นะครับ Standard สองสองแปด คืออะไรเดี๋ยวแวะไปดูนะครับ แล้วก็นั้นมุมมองที่นำเสนอในบทความนี้นะครับ ก็เป็นมุมมองนะครับ โดสในที่นี้ก็คือวิวเนี่ยนะเอ่อเป็นมุมมองของผู้เขียนนะครับ เป็นผู้เขียนเป็นมุมมองของผู้เขียนนะครับ อืม ผู้เขียนนี่ไม่แน่ใจว่าคือผู้สัมภาษณ์หรือผู้ถูกสัมภาษณ์นะ มีขยายความนิดหน่อยนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้น คือของอเมริกาเนี่ยเขามี National Renewable Energy Laboratory เนี่ยหลายแห่งนะครับ แห่งหนึ่งก็อยู่ใน Golden อันนี้ผมเคยไปนะ เหมือนตรงนั้นจะเป็นหุบเขาแล้วมีฟาร์มกังหันลมด้วย ไม่ไม่ใช่ฟาร์มมั้งรู้สึกเป็นกังหันลมที่เขาเอาไว้ใช้ ทดลองใช้อะไรเงี้ยนะครับ พาไปดูแผนที่นิดนึงนะครับ คือ เอ่ออ่ะไปไหนละแป๊บนึง อันนี้คือ Golden เนาะ มันจะซ่อนอันนี้ได้ไง ก็เมืองโกลเด้นเนี่ยจะอยู่ทาง เมืองโกลเด้นนี่อยู่ทางตะวันตกของเดนเวอร์เนาะทำไงให้เห็นคำว่าเดนเวอร์อันนี้ เราเห็นโกลเด้นอยู่ตรงกลางนะครับเดนเวอร์อยู่ขวามือเห็นไหมครับ เอนเรลเนี่ยก็จะอยู่ที่เมืองโกลเด้นโกลเด้นอยู่ทาง ซ้ายของเดนเวอร์ ส่วนเมืองที่ผมเรียนนี่อยู่ข้างบนเห็นไหมครับเมืองโบลเดอร์เนาะผมไปเรียนที่ U of Colorado at Boulder ก็ U of Colorado เนี่ยมันมีที่รู้ก็ มี campus อยู่ที่โบลเดอร์ที่ผมเรียนนะครับ แล้วก็มี campus อยู่ที่เดนเวอร์ ที่โกลเด้นมีโรงเรียนมีมหาลัยที่ดังอยู่อันหนึ่งคือ School of Mine นะครับ ก็เป็นโรงเรียนทำเหมืองนะครับ Mine ตัวนี้ ไม่ได้แปลว่าของฉันอย่างเดียวนะ แปลว่าเหมืองด้วยนะครับ เป็น School of Mine แล้วก็อยู่ดังอีกอันหนึ่งก็อยู่ทางใต้ของเดนเวอร์นะครับ อยู่ที่ เอ่อโคโลราโคโลราโด State U นะครับ ไม่เห็นชื่อเมืองละ นี่อยู่ตรงไหนไม่รู้ให้ หาไม่เจอแล้วแต่ไม่เป็นไร ก็คือให้ให้รู้จักว่า โกลเด้นเนี่ยอยู่ทาง ซ้ายของเดนเวอร์ เดนเวอร์เป็นเมืองหลวงของโคโลราโดนะครับ โคโลราโดอยู่ตรงไหนของอเมริกาก็ลองซูมภาพใหญ่ดูนะครับ นี่เนาะ เดนเวอร์ก็อยู่ในเขตภูเขานะครับ เนาะ ก็อยู่บนเทือกเขาล็อกกี้เนี่ยที่พาดเหนือลงใต้เลยนะครับ ก็เป็น Mountain Zone ของอเมริกาเขานะครับ อ่ะอันนี้แนะนำให้รู้จักว่า แลบที่กำลังพูดถึงอยู่ที่โกลเด้นเนาะโกลเด้นอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย นะครับ เสร็จแล้วขยายความนิดนึงก็คือ Standard สองสองแปดว่าด้วยเรื่องอะไรนะครับ ที่ ที่ผู้เขียนเขา เป็นประธานอยู่เป็น chair อยู่เนาะ Standard สองสองแปดเนี่ยก็ เป็น standard ว่าด้วยเรื่องการประเมิน Zero Net Energy นะครับ การใช้พลังงานเป็นศูนย์แล้วก็ Zero Net Carbon การใช้ การปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์นะสุทธิเป็นศูนย์นะครับ ก็เป็น เป็น standard ที่ว่าด้วยเรื่องวิธีการมาตรฐานนะครับ ในการประเมิน สมรรถนะของอาคารนะครับ ในแง่ของการเป็น Zero Net Energy แล้วก็ Zero Net Carbon นะครับ คนเขียนก็เป็นประธานของชุดนี้นะครับ โอเค ก็ ปิดท้ายว่าแบบทุกทีนะครับ ก็คือกิจกรรมที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็เป็นกิจกรรมการอ่านบทความจาก ASHRAE Journal นะครับ ก็เป็น เรียกว่าถือว่าเป็นกิจกรรมของ ศิลปากร University Student Branch นะครับ แล้วก็มีจุดประสงค์สองอย่างนะครับ คือ ฝึกภาษาอังกฤษแน่ๆนะครับ แล้วก็ อัปเดตความรู้นะครับ ด้าน ระบบทำความเย็นแล้วก็งานด้านอาคารด้าน Built Environment นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปอ่านบทความกันต่อนะครับ